ใจที่ไม่หวั่นแม้ลมพายุ สวัสดีครับ ผู้ฟังที่รักธรรมะทุกท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวของพระปุณณมันตานีบุตรเถระ พระภิกษุผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้แสดงธรรมเก่งที่สุดในหมู่สาวก และคลิปนี้ยังคงเป็นการเล่าเรื่องในมุมมองร่วมสมัย มีการปรับคำเล็กน้อยเพื่อให้ฟังเข้าใจง่าย แต่ยังยึดหลักคำสอนตามพระพุทธประวัติแท้ๆอย่างครบถ้วนครับ ในตอนก่อนเราได้ฟังกันถึงจุดเริ่มต้นชีวิตนักบวชของพระปุณณะ จากชายธรรมดาผู้ศรัทธาในธรรม สู่ภิกษุผู้สื่อสารธรรมะจนคนตาสว่างด้วยใจ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงหนึ่งในชีวิตของท่าน ที่หลายคนจำไว้เสมอในฐานะบทสนทนาที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญและเมตตาอย่างยิ่ง เรื่องราวเริ่มขึ้น หลังจากพระปุณณะได้บวชและตั้งใจฝึกฝนธรรมะอย่างเคร่งครัด วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามท่านว่า ดูกระปุณณะ เธอจะไปอยู่ที่ไหนเล่า พระปุณณะตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ปรารถนาจะไปอยู่แคว้นสุขวดีพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงพยักหน้า แต่ก็มิได้ตรัสรับทันที กลับถามว่า ปุณณะ ถ้าคนในแคว้นสุขวดีเป็นพวกหยาบกระด้าง ด่าทอเธอด้วยวาจาหยาบคาย เธอจะทำอย่างไร คำตอบของพระปุณณะไม่ใช่การบ่น ไม่ใช่การกลัว แต่ท่านกลับกล่าวด้วยใจสงบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากพวกเขาด่าทอข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะคิดว่า ชาวสุขาวดีเหล่านี้ยังดีที่ด่าเพียงด้วยวาจาเท่านั้น ไม่ใช้ก้อนดินหรือท่อนไม้ขว้างใส่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามอีกว่า ถ้าเขาใช้ก้อนดินท่อนไม้ขว้างใส่เธอละปุณณะ พระปุณณะยิ้มเล็กๆตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์จะคิดว่า อย่างดีที่เขาไม่เอาไม้หรือดาบมาฟันแทง พระพุทธเจ้าทรงซักถามไปเรื่อยๆ ถ้าเขาทำร้าย ถ้าเขาทำถึงตายจะทำอย่างไร แต่พระปุณณะตอบอย่างหนักแน่นในทุกข้อว่า ข้าพระองค์จะถือว่ายังดีกว่าคนนั้นๆอีกมากที่ตกนรก ยังดีกว่าเราเองที่ครั้งหนึ่งเคยทำกรรมชั่วไว้ การถูกกระทำเช่นนี้ก็แค่กรรมเก่าที่ตามมา ข้าพระองค์จะไม่โกรธไม่โทษเขาเลย ลองหลับตาฟังช้าๆสิครับ จะมีสักกี่คนที่เมื่อถูกด่าไม่ด่าโต้ ถูกตีไม่ตีปอบ ถูกฆ่ายังไม่โกรธ ยังอธิษฐานเมตตาให้ผู้กระทำอยู่ดี นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือจิตที่เข้มแข็งที่สุดแบบที่พุทธศาสนาเรียกว่า ขันติ ความอดทนแบบนักบวชผู้รู้แจ้ง หลังจากการสนทนานี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ปุณณะ เธอฝึกใจดีแล้ว เธอไปเถิด ไปสู่แคว้นสุขวดีตามที่ตั้งใจ และจากวันนั้น พระปุณณะก็ออกเดินทางไปยังแคว้นที่ไม่มีใครอยากไป ผู้คนที่นั่นหยาบคาย ป่าเถื่อน แข็งกร้าว แต่เขาไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่เขานำไป ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่ยุทธวิธี แต่คือธรรมะกับใจที่ไม่หวั่น ในช่วงแรกของการเผยแผ่ธรรมะ พระปุณณะถูกปฏิเสธหลายครั้ง บางครั้งถูกด่ากลับ บางครั้งคนลุกหนี บางคนถึงกับหัวเราะเยาะในสิ่งที่ท่านพูด แต่ท่านไม่เคยหวั่นไหว ท่านเพียงยกมือไหว้ ยิ้ม เดินกลับ แล้ววันถัดมาก็มาใหม่อีก บางคนถามว่า ท่านไม่กลัวหรอว่าเขาจะทำร้าย ท่านเพียงตอบเบาๆ เรากลัวเขา แต่เรากลัวเขาตกนรกมากกว่า กลัวเขาจะไม่มีโอกาสฟังธรรมมากกว่า นั่นแหละครับ จิตที่มองความรุนแรงเป็นเพียงคลื่นลม แต่มองธรรมะเป็นเข็มทิศที่มั่นคงไม่เปลี่ยน และในที่สุด ธรรมะของพระปุณณะก็ค่อยๆซึมเข้าใจผู้คน จากคนด่ากลายเป็นคนฟัง จากคนปิดใจกลายเป็นคนเปิดใจ จากคนถือไม้กลายเป็นคนถือดอกไม้ พระปุณณะเปลี่ยนแคว้นสุขวดีด้วยใจเดียว ใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ใจที่แสดงธรรมโดยไม่หวังชนะใคร แต่หวังให้ทุกคนชนะใจตนเอง และในตอนหน้าเราจะเดินทางต่อ เมื่อพระปุณณะได้โปรดกุลบุตรถึง 500 คน และทำให้พวกเขาทั้งหมดบรรลุธรรมจนกลายเป็นพระอรหันต์ ใช่ครับ ไม่ใช่ 5 ไม่ใช่ 50 แต่ 500 ชีวิต แล้วเขาทำได้อย่างไร ติดตามต่อในตอนหน้า ธรรมะในสายลม สวัสดีครับ